เละตุ้มเป๊ะครับ หักข้าวโพดถืกมื้อฝนตก เบิ่งสภาพครับ รถติดสนั่นเลย 10 ล้อก็หัวแต่เอาขึ้นได้เพิ่นนึงหั่นครับ กำลังขึ้นข้าวโพด โอ้ ตกก็มาตกใส่มื้อหักข้าวโพดเอาคักๆ
โอ้ยวันนี้เล่นขี้ตมขี้โคลนนะคะ สู้ๆค่ะ
มาถ่ายต่อ มันบ่ทันได้จบเรื่อง
มาเอากระสอบมานำเด้อ ถือถุงสอบมาค่ะ
เล่นขี้ตมเขาเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่านากูดีกูไปหักแอร์ให้โทรบอกกับกูเด้อ
แค่มันหลาย โอ้ย ฝักข้าวโพดเนี่ย มีแต่ขี้ดิน เฮ้ย เอ้า ใส่พอยังแม่น
ใส่ค้างครับ ใส่ค้างนิดหนึ่งถ้วยหนึ่ง เหลือถ้วยเดียว ใส่ค้างก่อน
โอ้ แสดงว่าเอาไปไม่หมดเด้นะ ถ้าว่า
ไม่หมด อุ้ย 10 บาทอะไรไม่หมด โอ้ รถไหนสองอยู่จังเลยเลย
เอานี่ห้อยรถไถบ่เนี่ย
ครับ
แม่มึง
ไถคันใหญ่ วันนี้บ่ลบกันเหรอทำไง
โอ้ย อย่าจมอยู่
ยังว่านี่ อย่าไปเหยียบดูดิ มันมีทำไงมีบ่ลบ
โอ้ ถ้าหักเมื่อวานมันบ่มีปัญหา แม่งมาหักถืกมื้อนี้พอดี โอ้ย ข้าวโพดกระแดงจึ่งครึ่งเลย
ชนะ แม่ชนะ เอาไถตำกันคือกันเลย
นะ
ไถของลูกพี่ก็
ของเสี่ยต้อมก็เละคือกันบ่
อุ้ย ติดจะกี่ที เอาไปสองคันนี่
บอกนาย บอกนายนะ ลูกเสี่ยต้อมมันชื่อหยังวะ
ไอ้เต้ย
ไอ้เต้ย บอกให้มันหาเครื่องดื่มมาให้คนงานเด้อ แต่เฮาจะรับผิดชอบ เฮาบ่มีปัญญาไปหาให้ดอก
มันไม่มาดอก
ฮะ
มันไม่มา ใช้ยาก
หึ เขาจะยาก
ใช้ยากนะ
มึงไปหาเครื่องดื่ม
เอารถไถไปซื้ออย่างเดียวน่ะ รถอื่นได้แล้ว ไก่คันนั้นมาได้อยู่ไอ้สี่โลหน่อยนะ ที่เหล็กทำทิ้ง
คันเอาไปก็โดนเขาอีกนะ เดี๋ยวเขาจะว่า โอ้ หักโหดเป็นบ่อยู่ว่าอยู่ละ โอ้ เขาโรงงานนี่ว่าจะเต็มนี่ ฝักน้อย ฝักนี่ใหญ่นี่ เขาก็เอาไปเลยเสีย แต่ก็ยังว่าล่ะ คันว่าอีมันบ่เต็มก็เอาไปบ่ได้นะ คือว่าจับอีกกำนี่มึงนี่ เฮาก็ฮู้แล้วนะ
เป๋ เป๋ บ่มานำทางเลย โอ้ จะเสียบเข้าข้าง เออ
ไปหลังมา ไปเสียงไปหาเลย เอาไป ไป เอา
เอา มีแต่หนุ่มหน่อย แฮงดีอยู่ดอก
เอาละวะ เอาละวะ โอเค เออ เห็นได้แล้ว มารถไถมา ไถลงไปดิเลย เก็บกระสอบลงรถไถเลย นะ ขอพูดนะ นะ
โอ้ เออ ปีน ปีน โอ้ย ตะย่านเดี๋ยวล้มบัวลงเลย ไปบ่รอดแล้ว เละตุ้มเป๊ะเลย หม่องใดก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
รถไถใหญ่มาอยู่ดาก
ไถใหญ่มาดิ
มันเป็นร่องน้ำไหลเนาะ เป็นร่องน้ำ
ดันฝั่งมันเอียงไปตื่น ดันฝั่งนั้นยกขึ้นก็ไม่เอา
หมุนเบิด
เดี๋ยวนี่ต่อนะ
มันแย่งนะแอร์มันแย่งอาหาร
แม่นอยู่ดอกมันแอร์
เอาคนกับไทย
ปกติมันบ่แอร์มันบ่หลายดอกพอดีข้าวโพดมันห่างมันเลยแอร์หลายซื่อปกติมันบ่เคยหักกันนะ
เออ
หนึ่งถ่ายรูปอยู่กับว่าบอก ดินบอก
โอ้ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ทางไหนชุดใหญ่
หำใหญ่กูเอิ้นจังซี่
หำใหญ่หำใหญ่
หำใหญ่
หำใหญ่
หำน้อยไปหักมาดิ
หำน้อยหักนี่แล้ว
หำใหญ่มา
นี่แต่หนุ่มน้อยๆล้วนๆเลยว่ากลุ่มนั้นแหม
ปาดว่าหำน้อยมันมองหน้าเลยว่ะ
หำน้อยเอาทางพี่หำน้อย
ใหญ่ล่ะ
มันจะเครียดได้ไหมมัน
จะเครียดสิเอื้อยเด้อ
โรงเรียนบ่เปิดหาเฮ็ดงานแล้วเดินสู่ปิดยาวโพด
นี่ล่ะจะคอยหลุดนะคะ
นั่งอยู่เกงที่บ้านด้วย
เอา หมุนเบิด หมุนทั้งรถหมุนทั้งทาง <laughs> เอาเข้าไปมันห่างกับไปซื้อคันไหม
หำใหญ่หำใหญ่ไม่ต้องมาหำใหญ่เข้ามาสู้ตาย
เขาบ่หัก โอ้ยมาหำหน่อยซื้อๆเครียดให้เพชรไงประชดตัวนี่
ทั้งหมดเขา
บอกว่าเขาสู้
อ้าวเล็กเล็กเล็กมาแล้ว เหยียบถุงเลย นี่ก็ถาลากครับแม่มันเมาลูกกันบ่ได้ ต้องลากไปส่งแม่
อะไรด้วย
ไปได้นะเสียแต่มันเละขึ้นมา บ่มีเบรกไหลใส่ได้ล่ะ ลากไปส่งแม่มันครับ แม่มันมาเอาบ่ได้ เบาเบา เพราะ
เดินหน้ามา เดินหน้ามา มาเนี่ย ให้ล้อนอกมันเหยียบรอยเก่าเนี่ย
ไปแล้ว เปแล้ว
มา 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 เอาขวาไว้ เอาขวาไว้ ขวาอีก ขวาอีก มา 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 เอาหน้าลงมาเด้อ ขวาอีก มา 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 เดี๋ยวลงแล้ว
อะไรวะ มาอีกแล้ว รอบสองแล้ว ฝนรอบสองแล้ว เกือบบ่าย 3 แล้ว อีก 10 กว่านาทีก็บ่าย 3
ยังบ่เห็นเลย ฟ้ามันครึมๆ
เอากิน โอ้ กินอิหยังกันนะ
เขายังบ่รินมาให้
เอา คือบ่มีคนกินเหล้า
ตาไอ้รินมาให้เขาเนี่ย
เขาโทรบอกจังดีว่าสิเอาเบียร์มา มันลืม คนไปเอามันลืม มันว่ามันลืม
โอ้ นี่เสี่ยก็จัดให้เต็มอยู่ครับนี่
รถมันออกบ่ได้
จัดให้อยู่
หนูอยากเห็นหน้าคนลืมเบียร์เด้
มันไปแล้ว บอก ว่าสิตบมันอยู่จักบาท
แล้วเบิ่งค่ะ เพิ่นขอไม่ค่อยเอาให้เพิ่นเอามาให้
มันบ่มาอีกแล้ว มันจมแล้ว
ทางของหนักเนาะ
มอไซค์ติเข้ามา
มอไซค์เข้ามา
ไอ้รถไฟเขา
มันว่าเจาะ จอดเจาะ จอดแกขี้ดินอยู่ตั้งสามเทื่อจังหวัด
โอ้ย กะทางมาสั่น รินมาเลย จัดไป เอาเลยวะ ไม่มีหยังหรอก ไม่ กูคิดอยู่ เหล้าเหรอ ตอนนี้บอกมึงจะกินไง
เข้าไปเบิ่งเด้อช่องพ่อใหญ่พงษ์เด้อ พ่อใหญ่พงษ์ channel ลองพิมพ์หาดูนี่ก็ได้พ้อเลย
ได้หนูขอแก้วเนี่ย
คือดารา
ดัง เออ แม่น เห็นหน้าเราตอนแรกมันชิน
ผมนี่ช่องไอ้เจ็ดสีนั่นล่ะ
ปลอมโตมาบ่
แล้วคนหนึ่งใส่แว่นคือกันสิล่ะ แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นสิใส่แว่นกลมนะ โคตรดังเลยแล้ว
ตายไปแล้วแม่นบ่
บ่ บ่ทันตาย
ไหนวะ เดี๋ยว ไหนวะ ไม่กู ไม่กูอยู่ไหนวะ
เออ แต่หน้าหนูก็มองว่าเพิ่นหน้าคือ
คือกันนี่ดิ คือกันนี่ดิ
นี่ดิ เพิ่นยังบ่ใหญ่เด้
อากินน้ำเป๊ปซี่
ฟันน้ำนม ฟันเพิ่งหลุดไป ฟันแท้ยังบ่ขึ้นอยู่
กินเนี่ยไปเอามีดมาปาด
โอ้ย หัวแต่อายุไอ้ 30 31 เนาะ
อีหลีหนูก็ว่ามองเพิ่นหลายเทื่อแล้ว เพิ่นคือดาราอยู่คนหนึ่ง มันสิมีหน้า
โอ้ย อย่าใส่มันหลาย หลานข่อยเด้อนั่น
เอาบ่ได้ใส่แล้วมาหาครูข่อยเองเนาะ อยู่ดีก็มา โอ้ย บ่ได้ใส่เลยเนาะ
อย่าไปตัวหลานข่อยเด้อนั่นน่ะ เดี๋ยวเห็นว่ามันใส่ยายใส่มันไปนั่นแหละ
มึงอย่าได้ล่ะ รุ่นนี้รุ่นสนิมขึ้นเลยเด้ มึงมาเคาะสนิม เด้ มาเคาะสนิมเด้ อย่าเด้อ เฮ้ย เขาหาข้าวโพดซอยหน่อยเดียว
อย่าไปหากินหลาย เด็ก เด็กน้อยอะนะ
บ่ได้กิน มันเข้ามาหาเขาเองเนาะ แม่เข้ามาจากเสียงไฟมัน เอ้า ไหนล่ะ ใกล้แล้วไป
อย่าให้ผู้ใดไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเด้อ พากันต่อยไปต่อยมาน่ะ มีการหยังบูดปลากระโพดมันคือมุนติ
โอ้ ถ้าต้นข้าวโพดเขามีราคาถืกให้เด้เนี่ย คันว่าไร่ละพันนี่ มุนเบิดเลยว่ะ
เอาเสือหื้อเอา
มันบ่มีราคาอะไร เขาบ่อยากเอาหั่นแหล้ว
ต้นน่ะ
เขามัดจำไว้แล้ว เขาสิจักเขาสิเอาบ่เอา เขาเสียเงินไว้ให้ตั้ง 3,000 น่ะเด้เนี่ย
จังซี่ล่ะ เมียฝรั่งเราถิ่มไว้ ถิ่มไว้ หม่องใดเราก็ถิ่มไว้
ถิ่มไว้
เพิ่นเลี้ยงงัวเต็มเมียฝรั่ง แล้วบ่เอาแล้วก็บ่เอา
บ่
เพิ่นเอาไปหยังซะ
โทรไปหามื้อเช้าก็บ่รับ แต่ว่าอาทิตย์ก่อนรับ
อยู่เด้นี่ ปลาหนึ่ง เอ้ย หมดนี่
เอาสละ เมียฝรั่ง
ราคา
บางเทื่อเรา
บ่แม่นคุ้มเขาว่า
แม่ ให้ไร่ละ บางเทื่อเราก็แล้วไปก็มี เพราะว่าเราเป็นหยัง เขาหักแล้วบัดนี้แดดออกมาจักหน่อยมันแห้ง แล้วก็เอาบ่ทัน แล้วก็เอาให้ แล้วเขาก็ได้เงินฟรีไป
เอามื้ออื่นก็เอาหญ้า เอามาพ่นมันเลย ยาฆ่าหญ้าแล้วมาฉีด
เสียดายต้นข้าวโพดเนาะ เวลามันแพงมันแย่งกันว่าซั่น ไร่ละ 1,500 ก็ซื้อ
ว่าเด้อ
สูงครับที่ไหนต้นสูงครับที่หมู่นี่
นะ แต่ช่วงนี้มันงามอยู่นี่ เป็นตาเอาอยู่
ดีครับ
เคยไปหาตัดต้นไร่ก้นเลยอะ
โอ้ย ยามมันแพงจังซั่นแล้ว เขามาสิให้รถไปเหยียบได้ เขาตัดก่อนดอก
ผู้ใดเว้าหวานนำเมียฝรั่งได้ ผู้ใดเว้าปลอได้ ผู้ใดก็ได้กินนั่นล่ะ
ได้เงิน 3,000
สุดนั้นไปหักไอ้ยังไอ้บ่ได้ตัดไอ้เขาไอ้ตัดต้นเขาเนาะ โอ้
ไป
หน้าตาดีๆ ผู้ชายเยอะๆ นี่ นอนอยู่ห้องเรียงคิวกันเข้ามาเลยนะ ว่าซั่นเด้
เมียฝรั่งนี่ผู้ใดเว้าม่วนเว้าหวานผู้นั้นได้
บัว
ผู้ใดปากหวานเนี่ย
ถามหมู่กันซื่อ
ย่อยเดี๋ยวมันก็ย่อย
พ่อใหญ่ตกจนอันตกล้อแล้วแล้วล้อแล้วอีกอยู่พ่อใหญ่ตรงกัน
<laughs> กับพ่อใหญ่ตรงละว่ามา
นั่นน่ะ
เอาตรงกับพาคนมามัดจำข้าวโพดให้ข่อยเด้
ยังก็สิบ่ฮู้
บ่ได้นะ
ต้องแบกแหละ แบกบ่ได้มันเน่า
โอ้ย
แล้วพ่อใหญ่ตรงอ่ะ
จังว่าเมื่อจังซี่ได้พี่มาหามาอยู่ก็สิม่วนคักอยู่
เอามาหามาม่วนหม่องใด
ม่วนเด้อเลยพูดกับเราละ คุยกับเราเด้อ
บ่บอกเกียร์ติ
แต่คันบ่ไอ้คนบ่คุยว่า
เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเจ้ามาอีก ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งคนที่คือเจ้าเด้อ อยู่ในนี่น่ะ มื้อนี้ข่อยหาบ่ทัน คือเจ้าอีหลีเด้อ เป็นคนดังพร้อม
ผมน่ะ
กล้องบ่
ช่องไหน
กล้องเห็นเป็นตุ๊ด
จำชื่อช่อง
แหม มันสิบ่ตลกหรอก แต่เวลาร้านอะเฒ่าแล้ว เฒ่ากว่านี้
อยู่ในช่องยูทูบ หนุ่มกว่าเราหน่อยหนึ่งอยู่
จ้ะ
ไม่ใช่
คนคือกันแฮง แต่ว่าอายุหน่อยกว่านี้อยู่ดอก
โอ้ นี่ซ้ำนี่ตะแล้ว
แม่นบิลลี่บ่
เออ เกือบ
แม่นเนาะ บ่แม่นบิลลี่หรอกเนาะ แม่นศรรามบ่ ก็บ่แม่นเด้อล่ะ
เกือบแม่น เกือบแม่น
เกือบแม่นแม่นบ่
เกือบแม่น
เออ ศรรามก็เกือบแม่น เจมส์จิบ่เนาะ
อ้าว อีกยกหนึ่ง
โอ้ย หนาวอ่ะ
ใช่ยัง EP นี้จบส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันอีกเด้อครับเด้อ EP ที่ 3 ยังมีอีกครับ อาจจะเป็นอีก EP 4 ก็ได้ครับ สวัสดีครับ